อ่าเรามาดูในส่วนของแพ็กเกจเติมตังค์นะครับสำหรับ Ni no Kuni หรือว่า Seven Knights Apex อาร์ โอ เอ็ม Genshin หรือจะเป็นเกมไหนก็ได้ครับที่อยู่ในมือถือเนี่ย Elastic Shop รับเติมหมดครับ แล้วหมีมั่นใจว่าราคาถูกที่สุด และเพื่อนๆมั่นใจได้เลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนครับผม แล้วก็ ทุกเกมเลยนะ ถ้าสมมติแพ็กเนี่ยมา สองพันเก้าร้อย Elastic Shop เนี่ยจะทุกเกมเลยคือ สองพัน บาท ก็ อย่าลืมเวลาจะมาเติม Elastic Shop ก็อย่าลืมบอกว่า อ่าเติมผ่านมาจากหมีนะครับ เพราะว่าเราจะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อ่าอย่างราคาสมมุติ สองพันห้าสิบ บาทกับ สองพัน บาทต่างกันมากไหมต่างนะ เพราะว่า ห้าสิบ บาทเนี่ยเราซื้อ สิบ แพ็คเนี่ยก็คือ ห้าร้อย บาท เราสามารถเอา ห้าร้อย บาทเนี่ยไปเติมแพ็คอะไรอย่างอื่นเพิ่มได้ มันก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆ ใช้เม็ดเงินได้อย่างคุ้มค่าสูงสุดนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเปิดกาชาได้แต่ของดีๆนะครับหมีอวยพรฮี อ่าสวัสดีครับหมี Lucky Bear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Nikke นะครับ นมใหญ่ตูดสะพรึงนะครับผมก็ วันนี้หมีจะมาพูดเรื่อง burst skill นะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ แล้วก็อันนี้คือจากประสบการณ์ใช้จริงเลยนะอ่าเดี๋ยวหมีขออนุญาตแปะรูปทางขวาก่อนเลยนะครับ อันนี้มาจากเอ่อในบอร์ดนะครับ คุณอุ อ่า อูนะฮากะนะครับผมก็เขาก็จะลงเทคนิคดีๆมา เพื่อนๆก็อย่าลืมมาเข้าบอร์ดมาดูได้นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่อะหลายหลายท่านเนี่ยหมีจะบอกว่า หมีเห็นนะคนเล่นเกมนี้แบบเอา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 แค่ว่าคนโซนเอเชียนะก็ประมาณหลักแสนแล้วแต่ว่าคนเข้าบอร์ดตอนนี้ประมาณ สองหมื่นสี่พัน นะครับก็เพื่อนๆก็สามารถมาเข้ากลุ่มได้นะครับ อย่างเอ่อ Nikke The Goddess of Victory Thailand นะครับซึ่งหมีมองว่าเอ่อทั้งทางแอดมินผู้ดูแลอย่างเงี้ยหรือว่าทุกท่านเนี่ยที่เขาเล่นเกมนี้แบบจริงจังเนี่ยเขาจะลงข้อมูลดีๆมาให้นะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้าบอร์ดมาดูข้อมูลดีๆได้นะครับ เพราะว่าบางอย่างที่หมีไม่รู้เนี่ยหมีก็ได้มาจากข้อมูลจากที่นี่ซะส่วนใหญ่นะครับ อ่าเรามาเริ่มตัว skill burst หนึ่ง burst สอง burst สามอันนี้คือหมีใช้จริงด้วยนะ เดี๋ยวหมีจะมาเปิดให้ดูด้วยนะครับอ่าอันนี้คือทีมหมีก่อนเลยนะครับ อ่านี่คือทีมหมีนะอ่าเราเริ่มเลยนะที่ตัวแรกคือ burst หนึ่งกับ burst หนึ่งนะครับ ตัวที่ดีที่สุดเนี่ย เอส เอส เนี่ยจะมี สองตัวคือลูมิล่าซึ่งลูมิล่าเนี่ยอันนี้หมีใช้เองหมีถึงบอกได้ว่าเฮ้ยมันดีจริงว่ะ แต่ถ้าเกิดตัวไหนที่ที่หมีไม่ใช้เนี่ยอันนี้หมีได้ถามเพื่อนมาแล้วถ้าเดี๋ยวหมีก็อธิบายให้ฟังนะครับอ่าเรามาดูตัวแรก burst หนึ่งกับ S T S S นี่ก็คือลูมิล่ากับน้องดิเตอร์ถูกไหมครับ เดี๋ยวหมีขออนุญาตบอกอ่าน้องลูมิล่าก่อนเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวมีขออนุญาตไปกดตรงนี้ดีกว่า ถ้าเรากดดูตรงนี้มันจะขึ้นมาหมดเลยมันจะดีกว่าครับ อ่า พอถ้าเกิดเรากดจากตรงนี้สำหรับคนไม่รู้นะ มันจะเช็คเลเวลสองร้อย skill level สิบได้ครับ มันจะดีกว่านะ อ่าเรามาดูที่ตัวลูมิล่าก่อนเลยนะครับ เห็นป่ะเลือดน้องเนี่ยจะไปเจ็ดแสนหนึ่งเลย ถ้าเพื่อนๆปั้นเลเวลอ่าสองร้อยได้นะครับ burst skill ดียังไง burst skill เห็นไหมครับ ส่งผลกับศัตรูที่มี attack สูงสุด สิบ unit ส่วนใหญ่มันก็โดนทั้งจอแหละ สิบ สิบ unit อะบอสก็โดนนะ แล้วก็สร้าง damage หนึ่งร้อยหกสิบสาม ของ Attack ส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมดไล่เมื่อมี เอช พี มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะบวก Defense สิบสองจุดเก้า ก็คือถ้าเกิดพันธมิตรเราเลือกเอาง่ายๆก็บวก Defense สิบสองเปอร์เซ็นต์ทำให้ปาร์ตี้เวลาหลังหลังน้อง bomb น้ำแข็งไปเนี่ยเขาคือที่หมีลองนะ ตอนนี้หมีเลเวลเอ่อหนึ่งร้อยเนี่ยหมีลองที่เอ่อตอนนี้หมีอยู่ประมาณ mission ตอนนี้อยู่เจ็ดนะ เวลาน้องลง skill เนี่ยน้ำแข็งเนี่ยส่วนใหญ่ monster กิกกี้จะตายหมดเลยทำให้เราเคลียร์ wave ง่ายมากอย่างเช่นแบบเวลาบอสเกิดใช่ไหมครับ มันก็จะมีพวกแบบกี้กี้มาออกออกมาอย่างเงี้ยป้องกันบอสเป็น สิบ สิบ ตัว คือมีสังเกตนะ ตั้งแต่ด่าน สี่ ด่าน ห้า ด่าน หก ด่าน เจ็ด ด่าน แปด ขึ้นไปอ่ะส่วนใหญ่ monster เยอะมากครับ เยอะมากเลยนะ เพราะนั้นลูมิล่าเนี่ยแค่เรากดน้องมาเนี่ยน้ำแข็งลงมาเนี่ยพอเราเคลียร์ wave อะ monster ตายหมดมันจะเหลือบอสถูกไหมทีนี้จะทำให้สกาเลตเราหรือตัว damage เราเนี่ยโอ้โหปั่นบอสแป๊บเดียวตายเลยครับมีถึงว่ามันดีมากนะ แล้วก็ที่ที่ที่ burst skill ที่จะพูดไม่ได้คือ skill สองเพื่อนๆเห็นไหมเมื่อเรากด burst stream burst stream ก็อาจจะเป็นของกดลูมิล่าเพราะว่าลูมิล่าเราต้องเริ่มคือ burst หนึ่งถูกไหมครับพอ burst หนึ่งเนี่ยน้องจะทำไงน้องก็จะยั่วยุอย่างต่อเนื่องยั่วยุนี่คือยั่วยั่วยุศัตรูทุกตัวเลยนะมาตีน้องตัวเดียวเห็นว่าน้องก็จะกัน damage ถึง ห้าสิบเจ็ด แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์หมีถึงบอกถึงหมีถึงกล้าพูดว่าลูมิล่าเนี่ยที่เขาจัดว่า Tier S นี่คือถูกแล้วครับเพราะว่านี่หมีใช้เองหมีรู้สึกว่าน้องแจ่มมาก เพราะว่าเวลาเรา burst skill มันเหมือนแบบสมมติสมมติฟังหมีนะ สมมติเรากำลังแย่ๆอยู่ใช่ไหมพอเรากด burst skill เนี่ยน้ำแข็งลงมาเนี่ย monster ประมาณ สิบ ตัวตายเรียบ ทีนี้เหลือบอส แล้วแถมพอเรา burst skill ไปเนี่ยลูมิล่าก็จะดึงดูดทุกตัวให้มาตีน้อง เพราะนั้นอีก สี่ ตัวจะเล่นสบายเลยตัว damage ก็ยิงลุกขึ้นมายิงแบบปัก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 อันนี้รีวิวแบบใช้จริงนะอ่าเราจบไปในส่วนลูมิล่านะครับ ส่วนลิเตอร์เนี่ยนี่มีบอกตรงนะ ไอ ดี นี้หมีไม่มี แต่ถ้าเพื่อนๆไปดูคลิปเก่าหมีจะรู้ว่าอีกอีก ไอ ดี หนึ่งหมีมีลิเตอร์ถูกไหมซึ่งหมีพยายามเปิดแล้วน้องไม่ได้อ่ะเดี๋ยวหมีขออนุญาตรีวิวน้องลิเตอร์แล้วกันนะครับ แค่เอา skill burst skill skill เดียวก็คือสุดแล้วครับ เห็นไหมบวก damage attack หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ทั้งพันธมิตรคือ ห้า ตัวเลยนะ อย่างบางคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย มันบวกแค่ตัว damage หลัก แต่จริงๆ ไม่ใช่ มันบวก ห้า คน สมมุติสกาเลตเนี่ยเอาหมีหมีพูดแบบเข้าใจง่ายๆเลยสกาเลตหมีฟันดอกละหมื่นใช่ไหมติดคีดอกละหมื่น ถ้าเราบวก attack น้องลิเตอร์เป็นหกหกเปอร์เซ็นต์เนี่ยหมื่นนึงจะกลายเป็นได้ attack เพิ่มอีก หกพันหกร้อย กลายเป็น หมื่นหกพัน เพื่อนๆว่าโกงไหมเราไม่ได้สกาเลตอีก สาม ตัวละครหรือทั้งปาร์ตี้ทุกคนจะบวก damage หมดเลย ซึ่งเอาแค่นี้แค่เริ่มแค่เริ่ม burst skill มาก็คือโกงมากแล้วครับ เพราะนั้นการจัด Tier ss เนี่ยใน skill burst หนึ่งของน้องลิเตอร์เอ้ยของเออของน้องลิเตอร์เนี่ยถือว่าถูกอะนะมีก็มองว่ามันโกง อันนี้เราไม่พูดถึง skill สองนะที่น้อง น้องจะสร้างฟื้นฟูให้กับเกาะ ซึ่งมันมีไม่กี่ตัวในเกมนะที่มันสร้างเออสามารถ heal heal เกาะ heal ฐานได้ ฐานก็คือที่เป็นบังเกอร์อยู่ข้างหน้าเราเพื่อนๆไม่งงนะ เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ถูกครับ ถือว่าถือว่าเป็น tier ที่ถูกมาก ตามที่คุณอูจัดเนี่ยถูกแล้ว อันนี้หมีเห็นด้วยทุกประการเลยอ่าต่อไป burst สองนะครับอ่าเดี๋ยวมีขอพูดตัว tier S ด้วยละกัน แต่จะไม่ตัวพูดตัว T A เอ่อ tier A กับ tier B ของ burst หนึ่งนะ เพราะว่าพวกนี้มาใช้เฉพาะทางเนาะ ขอพูดถึงแค่ SS กับ S ก็พออ่ะต่อไป volume นะครับ volume นี่หมีมีนะแล้วหมีก็ใช้อยู่ด้วย เดี๋ยวหมีให้ดูครับ อ่า volume เนี่ยทำไมคนถึงแบบอยากได้ในการ burst damage มากๆ หรือเพิ่ม damage เหตุผลเพราะว่า เนี่ยครับเห็นปะพอเรากด burst skill ของ volume เนี่ยจะส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมด อัตรา critical บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์เอาง่ายๆนะเอ่อจะมียกตัวอย่างอย่างสกาเลตใช่ไหมสกาเลตเนี่ยปกติอะเวลาตีมันติด critical เออน้องเวลาใช้น้องเออใช้ท่าเนี่ย burst เนี่ยมันจะบวกอัตรา critical อยู่แล้ว ซึ่งถ้าเกิดเรามากดพร้อมกับ volume เนี่ย จะทำให้สกาเลตติด cri แทบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับทำให้เราเอาง่ายๆนะ volume เนี่ยมันเป็นตัวเล่นคู่กับสกาเลตเลยหมีพูดตรงๆนะ อันนี้สำหรับคนไม่ไม่รู้นะครับ แล้วก็ skill สองเนี่ยมันจะมีผลกับ burst stream เห็นไหมเมื่อเราใช้ครั้งแรกเห็นว่า cooldown burst skill จะลดไปเรื่อยๆ ลดไปเรื่อยๆ สองจุดสาม สองจุดเจ็ด วิอ่า เห็นไหมครั้งที่ สาม แล้วที่ที่หมีมองว่ามันดีจริงๆคือนี่ครับ เห็นป่ะบวก damage critical สิบ สิบจุดเจ็ดเจ็ด หรือก็ สิบสองจุดสี่ ครั้งที่อ่าบวกครั้งที่ สอง ครั้งที่ สาม และ สิบสี่จุดสี่ สอง ซึ่งสกาเลตจะเป็นตัวที่มี critical damage อยู่แล้ว เพราะนั้นเลยยิ่งทำส่งเสริมทำให้สกาเลตนี่ฟาดนี่แบบติด cri แทบทุกดอกแถม cri แรงด้วยเพราะว่ามี cri damage อ่าอ่าต่อไปนะครับก็คือน้องเปเปอร์นะครับ เดี๋ยวหมีอาจจะอธิบายให้ฟังนะครับ อันนี้จากประสบการณ์ใช้จริงนะ เพราะว่าเปเปอร์เนี่ยหมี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 อยู่อีก ไอ ดี นึงแต่ ไอ ดี นี้หมีไม่ไปไม่เป็นไรหมีไม่จำเป็นแล้วไงหมีมีเอมม่าแล้วเอมม่าเด็ดกว่าเยอะครับหมีบอกจริงนะเอมม่าดิ heal ทีเดียวอ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลือดเต็มตลอด อ่านี่น้องเปเปอร์นะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตรีบพูดนิดนึงนะไม่อยากไม่อยากให้คลิปยาวครับ อยากให้เพื่อนๆเข้าใจด้วยเนาะเอ่อ burst skill เนี่ยส่งผลกับศัตรูที่มี attack สูงสุด หนึ่งคนสร้าง damage หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด แล้วก็ส่งผลกับพันพันพันธมิตรทั้งหมด เมื่อเพิ่มจำนวน stack ของ buff เพิ่มขึ้นหนึ่ง stack เมื่อใช้งาน stack refresh หัวใจส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมด เอช พี ยี่สิบเจ็ดจุดยี่สิบสอง มีจะบอกว่าดีไหมหรอ ดีนะก็ก็ถือว่าดีแต่ว่าเหมือนแบบเหมือนพูดจริงเปเปอร์เหมือนออกแนวแบบมี damage ด้วยแล้วก็ heal ด้วยจะไม่เหมือนเอมม่านะเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเปิดเอมม่าให้ดูเอมม่านี่เกิดมาเพื่อ heal เลยอะแบบเอมม่าเนี่ยกดกดสมมุติใช่ปะอันนี้ไม่รู้ว่าเพื่อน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 ใช้เนี่ยมีความเห็นเหมือนหมีป่ะแต่ของหมีอะบางทีสถานการณ์นะเว้ยแบบจะตายกันทั้งตี้แล้วอะเอมม่ากด burst stream ทีเดียว เลือดเลือดเพิ่มประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ เห็นไหม burst skill เอ่อ burst skill ของเอมม่าเนี่ยเห็นไหมครับ เมื่อส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมด ฟื้นฟู เอช พี เนี่ย สามสิบเก้าจุดหก ปีขอตีเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดของผู้ร่ายอ่า เดี๋ยวมีให้ดูตอนที่เอมม่าเลเวลสองร้อยเห็นไหมครับ เลือด หกแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน เพื่อนๆว่า heal เท่าไหร่ ขี้หมูขี้หมาเนี่ย โอ้โห พิวแรงอะ่ะ เอางี้ดีกว่า ไม่ต้องคิดมากเลย แล้วก็เห็นไหมครับ ฟื้นฟู เอช พี เท่ากับ สามสิบเก้าจุดหก ของ Attack เป็นเวลา ห้า วิ ต่อถึงจะเป็นตัว sup damage อาจจะไม่เข้าพวกสาย damage แต่เพื่อนๆดูว่าเลเวลสองร้อยเห็นไหม Attack มันก็ สองหมื่นหนึ่งพัน เพราะนั้นเหมือนเราได้อ่าเหตุการณ์ heal เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งว่าหมีมาหมีว่ามันเต็มเลยอะมันโกงอะ แต่เดี๋ยวเพื่อนๆถามว่าอ้าวแล้วทำไมเอมม่ามันมันมันถึงไม่ได้ เอส เอส เหตุผลเพราะเหตุผลเดียวเลยก็เพราะว่าน้องเปเปอร์ cooldown ยี่สิบ วิ ไอตัวที่หมีพูดมา สาม ตัวแรกเนี่ย cooldown ยี่สิบ วิตามรูปเลยนะ เพื่อนๆดูรูปได้เห็นว่าที่เขียนว่า ยี่สิบ วิ สี่สิบ วิ เพราะว่าเหตุผลเพราะว่าเอมม่ามันไม่สามารถ burst skill heal ต่อเนื่องได้เพราะมัน สี่สิบ วิเหตุผลมีแค่นี้ครับ แต่ว่าการ heal น้องนี่คือสุดแต่สุดจัดประหลัด ในซอย ห้า ย่านน้ำแน่นอนเนาะอ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูตัว burst สองนะครับ ตัว burst สองอ่า เรามาเริ่มที่น้องตัวนี้หมีก็ไม่มีนะ พยายามเปิดแล้วมันไม่ได้จริงๆเว้ย คือเพื่อนๆก็รู้แหละว่ามันได้ยากอ่าต่อไปคือโนอานะครับ โนอาเนี่ยมันจะมี cooldown การ burst skill สี่สิบ วินะ คือมันใช้แบบหนักมาก แต่ว่า มันจะคล้ายๆ เออให้หมีพูดนะ จะเหมือนลูมิล่า แต่ลูมิล่าจะดีกว่า ลูมิล่ามันจะมี damage ด้วย แล้วก็ skill skill สองลูมิล่าเนี่ย หลังจากที่เรา burst skill เห็นไหมมันจะยั่วยุมาหมด แต่ว่าของน้องเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับยั่วยุอย่างเดียว มีอย่างอื่นด้วย เห็นไหมเมื่อเรากด burst skill เกิดโกรธแล้วหรอ ยั่วยุศัตรูทั้งหมดเป็นเวลา สิบ วิ ส่งผลพันธมิตรทั้งหมด คงกระพันเป็นเวลาสามคงกระพันคืออมตะครับ แล้วก็ defense เก้าสิบเก้า เห็นไหมสิบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สิบ วิ คือเอาเอาเอาแบบพูดตรงๆเลยนะ พอที่มีถามเพื่อนตัวนี้หมีไม่มีนะโนอาเนี่ย เวลาใช้เนี่ย ในช่วงระยะเวลา สาม วิคืออมตะเลย ส่วนอีก สิบ วิเนี่ย ที่บวก defense เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ทำให้ปาร์ตี้เราตายยากมากครับ เอาจริงก็คือน้องเป็น sup ที่ช่วยทำให้ทีมเราแข็งมาก อ่า มีพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะโนอาก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งคือมัน cooldown สี่สิบ วิ แต่เชื่อเถอะกดทีเดียวตอนสถานการณ์คับขันเนี่ยเรามีโอกาสจะพลิกสถานการณ์ได้เลยครับ อ่ะต่อไปตัวต่อไปนะ ซึ่งอันนี้หมีก็ไม่มีก็คือน้องโนเวลนะ ก็พยายามเปิดแล้วมันไม่ได้จริง น้องโนเวลดียังไงใช่ไหมครับ อ่า เดี๋ยวหมีจะให้ดูนะ เห็นปะ คือ skill แรกน้องเนี่ย มันจะเกี่ยวกับเอ่อลดเกราะของฝั่งตรงข้าม เห็นไหมครับ สร้าง damage ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ของ Attack แล้วก็ลด Defense เจ็ดเปอร์เซ็นต์ซึ่ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันมีผลมากนะ ยิ่งถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นด่านเนี่ยสี่ตั้งแต่ด่าน ห้า ด่าน หก ด่าน เจ็ด ด่าน แปด ด่าน เก้า ไปเพื่อนๆจะรู้ว่า monster ถึกมากนะ การที่เรามีโนเวลเนี่ยมาช่วยลดเกราะได้เนี่ยมันช่วยมากนะครับ อ่าเรามาพูดถึง burst skill ดีกว่า เพราะว่าทำไมโนเวลเนี่ยถึงเป็น skill burst burst สองที่ติด เอส เอส เมื่อเราใช้ ulti เอ่อเมื่อเราใช้ burst skill ส่งผลกับ unit ศัตรูที่มี Attack สูง สูงสุด หนึ่ง unit สร้าง damage สามร้อยสามสิบหก ของ Attack เมื่อเปิดใช้งานเมื่อ stack คอมมูโทเปียเต็มส่งผลกับ unit ศัตรูหนึ่ง damage ที่ได้รับ หกสิบเจ็ดจุดห้า คือหมีจะบอกบอกว่าน้องเนี่ยจะเป็นทั้งตัวลดตัวลดเกราะฝั่งตรงข้ามด้วย แล้วก็ตัวน้องหนามากนะครับ เพื่อนๆดู skill สองเห็นปะ Stitch ได้ทั้งหมด ห้า stack เนี่ย เห็นปะจะคงอยู่ สิบห้า วิ defense เนี่ยบวก สิบสามจุดห้า ก็หลังจากที่เรายิงร้อยครั้งไปเนี่ย ตัวน้องค่อนข้างถึกนะ ถึกด้วยแล้วก็เหมือนเหมือนตัวเหมือนตัว debuff อะเหมือนตัว debuff ที่เก่งที่สุดอะเอางี้ดีกว่า แล้วก็มี damage ด้วยเห็นไหมฮะ สร้าง damage เพิ่ม ถ้าหมีจำไม่ผิดนะ มันจะเป็นเส้นม่วงๆอะรัวๆๆๆๆๆใส่ใส่ยาวๆอะก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีมาก ก็ก็ถูกกันนะสำหรับ rank เอส เอส อ่ะต่อไปหมีขอพูด Burst ทูนะครับ ตัว rank A นะ แต่ว่านี่หมีขออนุญาตพูดแต่ตัวที่หมีใช้นะ ไม่ไม่งั้นแล้วก็คลิปมันจะยาวเกินไป อ่าตัวที่หมีใช้ก็คือโพลีโพลีดียังไงใช่ไหมครับ ก็จากประสบการณ์ใช้เลยนะ อันนี้ใช้อยู่เลเวลประมาณ แปดสิบ ก็เดี๋ยวให้ดูนะครับโพลีเนี่ย เรามาดูที่ burst skill ของโพลีนะครับ เห็นไหมส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมด ก็คือเราพอเรากดโพลีปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเราจะได้โล่เราจะได้โล่ทุกคนเลย ห้า คน ยี่สิบเจ็ดจุดยี่สิบเจ็ด ของ เอช พี สูงสุดของผู้ไล่เป็นเวลา สิบ วิก็คือเอาจริงนะที่หมีลองอะสิบ วินี่ก็เหมือนอมตะอะแล้วก็เอ่อ Attack สี่สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมีมองว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่านะ เพื่อนๆอาจจะมองว่า ยี่สิบสองจุดยี่สิบเจ็ด เนี่ยมันไม่ดีนะ แต่จริงๆเพื่อนๆลองดูเลือดโพลีก่อนเห็นป่ะ ถ้าเกิดเราปั้นโพลีได้สุดเนี่ย โพลีจะเลือดถึง เจ็ดแสนหนึ่ง เจ็ดแสนหนึ่ง แล้ว defense น้อง สี่พันแปดร้อย เอาง่ายๆนะ อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เจ็ดแสน เนี่ย ยังไง เอาง่ายๆทุกคนเหมือนได้รับโล่โล่เทียมอะเลือดเทียมอะห้าคน แล้วโล่เทียมเนี่ย ถ้าเกิดเราปั้นโพลีเนี่ยที่เลเวลสองร้อยเนี่ย ทุกคนได้โล่เทียมประมาณแสนกว่า เพื่อนๆว่าโกงป่ะ เหมือนเอาพูดกันตรงๆเลยนะ ถ้าเราปั้นโพลีสุดได้เนี่ย น้องเหมือนเป็นอมตะสิบวิ ถูกไหมครับ เอ้ย ต้องบอกว่าทั้งทั้งปาร์ตี้เป็นอมตะสิบวิแล้วกันประมาณนี้นะ เพราะว่าที่หมีใช้ combo กันอย่างเงี้ย หมีใช้ใช่ป่ะ หมีจะลูมิล่าก่อนแล้วก็โพลี แค่เนี้ย damage เอ่อของของลูมิล่าลงก่อนปุ๊บเคลียร์ เสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้น อ่า โพลีตาม พอโพลีตามโพลีกลางเกาะเลยครับทีเนี้ยปะเอาง่ายๆเหมือนตอนที่เรากด burst skill อะถ้าเรา combo ระหว่างเอ่อลูมิล่าเนี่ยกับโพลี่เหมือนอมตะเลยนะ จริงๆ skill สองดียังไง skill สองนี่จุดขายน้องเลยครับ เห็นป่ะเมื่อพันธมิตรที่ เอช พี ต่ำสุด สอง unit ก็คือตัวที่จะใกล้ตายมากน้องโพลี่ก็จะกระโดดสร้าง defense ทันทีเลยบวก ยี่สิบสามจุดห้า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วิแล้วก็แบ่งปัน damage ที่รับก็คือการแชร์ damage อย่างเช่นแบบเอ่อตัวละครฝั่งเราโดนยิง หนึ่งพัน น้องโพลี่ก็จะรับแต่แต่ damage เนี่ยอันนี้หมีหมีไม่ชัวร์นะแต่เหมือนจะรับ damage ประมาณครึ่งหนึ่งเท่าที่หมีดูนะ เท่าที่หมีดูอ่ะโพลี่มันยื้อตัว damage ที่เราจะตายเร็วมากครับเป็นตัวที่ดีมากนะ อ่า ต่อไปตัว rank A เนี่ยอีกสี่ตัวเนี้ยหมีไม่ขอพูดนะ แต่ว่าเออหมีจะพูดว่าไงดีอ่ะมันมันก็คือมัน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  burst skill ดีครับ มันถึงอยู่ rank A นะ แต่ว่าไอ้พวกนี้หมีไม่ใช่หมีไม่ขอพูดแล้วกันนะ อ่าต่อไปเป็นตัว burst สามนะครับ เพราะว่าหมีต้องรีบพูดนิดนึงเนาะเพราะว่าไม่อยากให้ทำคลิปยาวครับ อยากให้ทำแบบสาระให้เข้าใจง่ายด้วยอ่าต่อไปนะครับสกาเลตเรามาพูดถึงตัวละคร burst สามแล้วนะ อย่างสกาเลตสกาเลตหมีมีหมีพูดได้ burst สามที่ท่าไม้ตายของสกาเลตเนี่ยครับเห็นไหมเมื่อเราใช้เนี่ยส่งผลกับ ตัวเองเมื่อ เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัตรา critical จะบวก สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมอย่างที่หมีบอกตีไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ถ้าเราบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกของ volume เนี่ยอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะทำให้สกาเลตตีเนี่ยติด critical แทบทุกดอกเลยครับ อย่างที่หมีบอก แล้วก็พอเรากด ulti ก็คือกดกด burst skill ปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นน้องน้องจะกางดาบฟาดหนึ่งทีเลยครับ โดนทั้งจอก็จะสร้าง damage แปดร้อยสี่สิบเก้าจุดหนึ่งห้า อ่ามันจะไม่มันจะไม่แรงขนาดฮารานนะ แต่ว่า สกาเลตเนี่ย damage หมู่จะเบากว่านิดนึงในการ burst skill แต่ว่าที่สำคัญคือน้องจะได้อัตรา critical เพิ่มตัวเองถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆไปกดคู่กับ volume นะ โอ้โหสกาเลตฟาดอะ critical ทุกดอกอะฟันปับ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 แป๊บเดียวบอสตายครับ อ่าเราจบไปในส่วนสกาเลตนะเพราะเออสกาเลตนี่หมีไม่ต้องรีวิวอะไรมากหรอกทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะว่า อ่าน้องเนี่ยสมควรจะจัดอยู่ใน tier S แทบทุกอย่างนะ อ่าต่อไปเรามาดูตัว burst สามนะครับที่เป็น rank S อันนี้หมีก็ไม่มีนะ แต่ว่าอันนี้หมีต้องพูดเพราะว่า <laughs> มันค่อนข้างเก่ง อ่าต่อไปนะครับก็คือ Privity นะครับ ซึ่ง Privity นี้หมีก็พยายามเปิดแล้วแหละหมีก็ไม่หมีก็ไม่มีเหมือนกัน แต่ว่ามาพูดให้เพื่อนๆฟังนะครับ Privity ดียังไง อ่าเดี๋ยวหมีจะบอกให้ดูนะครับ Privity เนี่ยสำหรับเพื่อนๆไม่รู้ เรา login เจ็ดวันเราได้ฟรี แต่ไม่ใช่หมายความว่านางได้ฟรีแล้วนางจะเป็นตัวไม่ดีนะ อันนี้ไม่จริงครับอ่าเรามาดูในส่วน burst skill เห็นป่ะ missile เอ เค ส่งผลกับศัตรูทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบเจ็ดจุดแปดเจ็ด แต่ว่าความความจริงแล้วเนี่ยน้องเพื่อนอาจจะมอง เฮ้ยแค่ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด แม่งเบาอ่ะ ตัวอื่นมันประมาณ เก้าร้อยพันหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าน้องจะมีเห็นไหมครับ stun สามวิ แล้วหมีจะบอกเลยนะว่า stun สามวิมีผลมาก มันพลิกสถานการณ์เว้ย สมมติใช่ป่ะปาร์ตี้เราจะตายหมดแล้ว แค่เรา burst หนึ่ง burst สองแล้ว burst สามเนี่ยมา Privity Privity ก็ missile ลงหมู่ สิ่งเกิดขึ้นก็คือทุกอย่างเลยแม้แต่บอสมอน stun หมดสามวิ พอ stun สามวิเนี่ยมันทำให้เราตั้งตัวได้หมีพูดถูกไหม แล้วก็มันไม่ใช่แค่นั้นครับ มัน combo กับ skill สองเพื่อนๆดูเห็นป่ะส่งผลกับเป้าหมายเมื่อใช้กระสุนนัดสุดท้ายเมื่อถูกยิงเป้าหมาย สมมติน้องมีกระสุนไม่สมมติอันนี้น้องมีกระสุนนะหกสิบนัด ถ้าเรายิงนัดที่หก หกสิบอะก็คือนัดที่ห้าสิบเก้ายิงไปนัดที่หกสิบจะบวก damage อ่าแทเอ่อ target เนี่ยแปดสิบห้าจุดเจ็ดเก้าและที่สำคัญเนี่ยมัน combo กับ burst skill ตรงที่ว่าเห็นไหมครับ damage ต่อไปเนี่ยส่งผลกับศัตรูที่ถูกกระสุนนัดสุดท้าย ถ้าเรายิงศัตรูที่ถูก stun เห็นไหมมันก็จะ combo กับ burst skill ของน้อง เอาง่ายๆนะ สมมติ Privity กด burst สาม ulti น้องลงปุ๊บ ทุกตัว stun หมด เรายิงครับปะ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 พอพอนัดสุดท้ายนัดที่ หกสิบ ออกไปศัตรูจะได้ damage ฟรีๆเลย หนึ่งพันแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เพื่อว่าแรงไหม ถือว่าแรงมากนะ เพราะว่าน้องยิงเร็วมากด้วยนะครับ อันนี้จัดอยู่ใน tier S ก็ถือว่าถูกนะ อันนี้ถูกเลย อันนี้ไม่ผิด อ่าต่อไปนะครับตัว tier S ของ burst สามนะครับที่ถ้าเกิดจะไม่พูดถึงน้องก็ไม่ได้เลยนะ ก็คือฮารานแต่ว่าหมีเปิดไม่ได้นะพยายามนั่นแหละแต่ก็เปิดไม่ได้จริงๆ น้องออกยากมาก ฮารานทำไมถึงได้ burst สามเหตุผลเพราะว่าอามีให้ดูเห็นไหมส่งผลกับศัตรูทั้งหมดเลยสร้าง damage เก้าร้อยเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เอาตีไป หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ คือแรงที่สุดในเกมแล้วว่าอันนี้เราพูดถึง damage แบบยิงหมู่นะ เพราะว่าทางน้องไพวิตี้ยัง สี่ร้อยห้าสิบ แต่ว่าไพวิตี้จะติด stun สามเปอร์เซ็นต์ เอ้ยติด stun สามวิ แต่ว่าของน้องอ่า ของน้องฮารานเนี่ยจะสร้าง damage หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ คือเท่าเท่าที่มีถามเพื่อนคนที่มีนะ สมมุติใช่ปะ wave บาง wave monster แม่งลงมาเป็นสิบเว้ยบอสมา คือสถานการณ์ตอนนั้นคือตึงแล้วไง ไม่ไหวแล้วแล้วกดฮารานปุ้งเดียวหายหมดเลยครับ monster ลูกกีกี้กาก้าเนี่ยหายหมดเลยนะ แล้วก็น้องเนี่ยหมีพูดจริงๆน้องเป็นตัวที่เคลียร์ wave ดีที่สุดในเกมแล้ว ถ้าเราพูดถึงใช่ป่ะสกาเลตเป็นตัว damage เป้าเดียวที่แรงสุดถูกครับ แต่ว่าถ้าเกิดตัวที่ยิงกระจายเป้ากระจายหลายเป้าแล้วฆ่า monster เคลียร์ลูกกีกี้เร็วสุดต้องให้ฮารานจริงๆนะ อ่ะเรามาดู skill สองนะครับ เมื่อใช้งานเมื่อโจมตีชาร์จเต็มส่งผลตัวเองได้รับเกราะเป็นจำนวนหนึ่งนัด จะได้เจาะเกราะโทษโทษอัตรา critical สองจุดเก้าห้า เป็นเวลาหนึ่งรอบ แต่เพื่อนๆสังเกตเห็นว่าถ้าเทียบกับเอ่อ สกาเลตสกาเลตจะบวกเยอะกว่าจริงๆ เห็นไหมอันนี้มันมันบวกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ อาจจะเป็นเพราะว่าฮารานเป็นตัวยิงหมู่ด้วยแหละ เขาก็เลยบวกเยอะไม่ได้นะไม่งั้นมันจะโกงไปนะ เมื่อใช้งานเมื่อสังหารศัตรูส่งผลกับตัวเอง ก็คือพอเราฆ่าศัตรูเห็นไหมจะบวก attack สามเปอร์เซ็นต์แต่ได้สูงสุดสิบห้าครั้ง คือหมีจะบอกว่าเวลาเรา อันนี้มันคือ skill skill สองอะคือ skill สุ skill ที่น่าจะดีที่สุดของฮารานเลยมั้ง เท่าที่หมีรู้สึกอะ สมมุติใช่ป่ะมี monster มาเป็นสิบตัวเงี้ยฮารานยิงอะ ฮารานยิงหมู่อยู่แล้ว ทีนี้สิ่งเกิดขึ้นก็คือมันหายหมู่เว้ย สมมติ กีกี้มา wave หนึ่งห้าตัวใช่ไหมฮารานยิงปุ้งปุ้งสองนัดตายหมดเลย กีกี้ตายไปห้าตัว ก็บวก stack ฟรีเลยครับ ถูกไหมครับ เพราะนั้นจะทำให้ฮารานยิงแรงมาก อย่างที่หมีบอกนะฮารานก็จะเป็นตัวที่มี เอ โอ อี การทำลายล้างเนี่ยเป็นเป็นเป้ากลุ่มที่ดีสุดในเกม อันนี้เรื่องจริงครับ แต่ว่ามันจะไปแพ้แค่เป้าเดี่ยว ก็คือสกาเลตตัวเดียวจริงๆนะ อ่าอันนี้หมีก็ได้มาอธิบาย การใช้จริงด้วยนะครับ เพราะส่วนใหญ่ตัวที่หมีพูดหมีก็มีเกือบหมดถูกไหม หมีก็มาอธิบายตัว burst หนึ่ง burst สอง burst สามนะครับว่าเออมันมันดีจริงไหมในการจัด tier นี้หมีก็บอกเลยว่าหมีเห็นด้วยทุกอย่างนะ เพราะว่าเออหมีก็ลองใช้แล้ว แล้วก็บอกตรงเลยว่ามันดีมากนะครับ อันนี้ก็อาจจะช่วยผู้เล่นนะเออเพื่อนๆอย่าลืมการจัดนะ อันนี้หมีลืมบอก ถ้าเขาบอกบอกว่าตัวที่มันเขียนว่า สี่สิบวิเนี่ยหมายถึงว่าเพื่อนๆจะต้องเอาตัวไปซ้อนสอง เหตุผลเพราะว่าทำไมต้องไปอายกตัวอย่างอย่างเอา burst สองก็ได้ Burst สองเพื่อนๆเห็นไหมสี่สิบวิกับยี่สิบวิถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสี่สิบวิเนี่ย เราไม่สามารถที่จะลงตัวเดียวได้เราต้องไปหาตัว burst สองที่ยี่สิบวิอย่างโนเวลอีกตัวอ่าอันนี้เพื่อนๆไม่เข้าใจนะเอาง่ายๆก็แล้วแต่ burst หนึ่ง burst สอง burst สาม burst ไหนก็แล้วแต่ที่มีสี่สิบวิเพื่อนๆต้องหาตัวซ้อนหนึ่งเพราะว่าสี่สิบวิเนี่ยมันจะ cooldown ไม่ทันครับ เราจะต้องมีตัวซ้อนหนึ่งเพื่อให้กด ulti เอ่อเพื่อให้กด burst skill ได้หนึ่ง สอง สามตลอดอันนี้เพื่อนๆไม่งงกันนะ อ่า มันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือ burst สามแต่ burst สามเอาจริงๆนะที่ที่มีเห็นเขาจัดทีมอ่ะเอาแบบผู้เล่นแบบ top top เลยนะเขาจะเอาสกาเลตเนี่ยคู่กับฮารานอยู่แล้วพอเขาเอาสกาเลตเนี่ยเปิด ulti เสร็จใช่ไหมต่อไปพอเรา burst skill รอบต่อไปก็กดฮารานต่อมันก็จะพอดีเลยสี่สิบวิ พอจบฮารานเสร็จมันก็จะไป cooldown ของสกาเลตทันพอดีประมาณนี้นะครับอ่า อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อมูลช่วยผู้เล่นไม่มากก็น้อยเนาะยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่อุตส่าห์มาติดตามผลงานของหมีนะครับแล้วอยากให้หมีทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับเอ่อนิกิเนี่ยก็มาพิมพ์คอมเมนต์ใต้ YouTube บอกหมีได้นะครับหมีดีจะทำให้เดี๋ยวว่าจะรีวิวรีวิวตัวละครที่มีเนี่ย เดี๋ยวว่าจะเริ่มจากสกาเลตก่อนเลยหรือว่าเริ่มรูทมิล่าดีบอกหมีได้นะอยากให้หมีรีวิวตัวไหนบอกได้เดี๋ยวหมีใช้จริงให้ดูด้วยนะ คือลูมิล่าเนี่ยมีพองจริงมันดีมากนะ โคตรสุดอะ เป็นตัวที่แบบว่าหมีจะพูดว่าไงดีวะสมมุติเราเรา burst skill น้ำแข็งตกลงมาใช่ป่ะ แล้วมันดูดฝั่งตรงข้ามมาตีนางหมดเลยเว้ยทำให้อีกสี่อีกสี่ตัวเราเล่นง่ายแล้วสมมติอีกสองอีกอีกสองตัวในตี้หมีจะตายใช่ไหมมีพี่น้องโพลี่น้องโพลี่ก็จะแจกเกาะกับคนที่ใกล้จะตายอีกสองตัวเสร็จแล้วเนี่ยถ้ายังยื้อไม่ได้จริงก็มีน้องเอมม่าเฮลอีกเลือดเต็มหมดครับทั้งปาร์ตี้ เล่นแบบชิลมากนะ แล้วก็สกาเลตเนี่ยคู่กับวอลลุ่มดียังไงอย่างที่หมีบอกคือวอลลุ่มเนี่ยถ้าเกิดเราเปิด burst เนี่ยมันจะบวกอัตรา critical ด้วย แล้วก็ผลของ skill สองเนี่ยจะบวกเอ่อ damage critical แล้วก็ดา damage critical damage อ่ะเป็นทั้งบวกคี cri rate แล้วก็บวก critical damage แล้วตัวสกาเลตเองก็จะมีทั้ง critical rate ทั้ง critical damage มีพูดถูกป่ะก็เลยทำให้สกาเลตมีแรงมากแบบสับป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 ับ ฟันบอสที่ดอกละหมื่นอะแต่เสียดายตอนนี้มันปั้นไม่ได้เพราะว่าเปิดซ้ำไม่ได้นะครับอ่า ยังไงก็ไกด์นี้อาจจะช่วยเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับก็อยากให้ผู้เล่นเล่นเกมนิกิให้อย่างมีความสุขนะครับนมใหญ่ตูดสะพรึงนะครับผมแล้วก็อยากให้หมีทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับนิกิก็มาพิมพ์คอมเมนต์ใต้ YouTube บอกหมีได้นะครับหมีดีจะทำให้จะขออะไรหมีทำให้หมดหมีเป็นคนคุยง่ายถ้าเพื่อนๆตามหมีมาหลายเกมเซเว่นไนนี่นี่เอ่อนิโนคุนิอะไรอย่างเงี้ยคนขอหมีทำให้หมดนะครับ เอายังไงก็ขอให้เพื่อนๆเล่นเกมนิกิให้มีความสุขนะครับอ่าแล้วยังไงก็เจอกันนะครับบีบนมน้องหน่อยปิดปิดปิด น้องบอกเกี่ยวไหมเนี่ย